อะฮัมสวัสดีครับ
อ่าไป
ผมบ่าวเดลี่นะ วันนี้ก็จะมาโคเลปูนนะโคเลปูน
อ่าไปอ่ะ บัตรสวัสดีครับ
ไม่ใช่ รายการนี้ผมคุมนี่
อ่าเอาอ่าเอา
ก็น้ำมันพอปะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันจะเหนียวขอบอกเลยนะ
ทำไมด้านล่างมันแห้งอย่างวะ
เออเอาตรงตรงตรงนี้มีน้ำก่อน เออ
โอ้หมอน้ำนี่ลึกขนาดนั้น
เออนี่ดอก
เออ
ลึกลึก
ลึกโคตร
เนาะ
ห้าสิบเซน
นี่มันเส้นเนี่ย
อันนี้มัน
โอ้ย
บอกโอ้เขาให้ท่อเดียวเนาะ
เออนี่
ท่อ
มีสามขอบโคไปหน่อย
โอ้แต่เวลาเฮ็ดนั้นขั้นเล็กสองท่อสิบเซนพอ
อันนี้สามข้อสามสามท่อน
เอา หินไปวางข้างๆมัน
เอากันให้น้ำซึมเนาะ
เออ
ให้น้ำมันซึมได้
เออ น้ำมัน
เอาเอาก้อนหิน
เออก้อนหินใหญ่ๆนี่
โยนลงกลาง
เออข้างๆนั่นแหละเอาโอ้
ครับ
อ๋อสวยดีเนาะ
สวยอ่ะ
อ่ะ
เออนี่ผมชอบตัวนี้ในตัว นี่กันกันกันความร้อนหน่อยนะ
โอ้ เออสี
เออ
พลาสติกนี่เนาะ
พลาสติกทาสีเอา
พลาสติกไฟเบอร์ไหนแข็งแข็งกว่าแบบนี้นะ
เออแข็งเลยอะ
สีลอกละทาทาทาสีเอง
เออ
นี่ต้องทาสีไหม
อายุการใช้งานทนกว่า
อืม ทนเลย
อลูซิ่งธรรมดาทั่วไปสองเท่า
อ่า
ประมาณ
มามาร้อยร้อยปี
สองร้อย สองร้อยกว่าปียังอยู่เหมือนเดิม
เหรอ
บ่
เหรอ
เขาซื้อมันเป็นอะไรมันฟุตบอล
อันนี้บอก
อ่า
อันนี้ของผู้ใหญ่ใจดีผสมมาจะไปขายมันส่งมาซอยนะ
โอ้
อืม
นี่นะทุกท่าน
เออ
คุณตาก็เดินมาชมทีมงานเราเลย
สวยว่ะ
คุณตาว่าไงคุณตาสวยหรือเปล่า
สวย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 
โอ้สวยสวยครั้งเดียวไม่พอต้องสามครั้ง สวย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 
เออ
เป็นตาจ้างอยู่ว่าทีมนี่
จ้างแล้ว
บอ
พอจ้างอยู่
เออ
เออ
เออเอาซะ
สวยนะสวยมาก
อืม
สวยไม่มีทิฐิบอก
สวยมาก เออบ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 อ
โอ้โบเลยบอก
บอสี
วันนี้ที่
ที่เนี่ยนะเอาสมมติอยากให้ แก้ไขอยู่ใสบอกหน่อย
พอไปไกลมุนี่เลย
ให้ใครบอก
เออ อยากให้แก้มึงไหน
ให้ใครก็ใส่พัดลมมึงนี่
เออยังไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ นี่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 โอ้แสดงคุณตาโอเคอยู่
เออยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
พัดลม
สายตายังดีอยู่
ยังพัดลม
พัดลมยังไม่ใช่เนาะเดี๋ยว
อ่า แล้วนี่ก็ใส่ใส่พัดลมอยู่น้อยนี่
เดี๋ยวค่อย เอาข้างล่างเนาะ
คันให้ให้สวยเลย
เออ
คันผู้สวย
อยากให้มันสวย
เออ
ไฟไฟ
เฮ้ย อะไรวะ
ไฟเลี้ยวบ่เห็นดอกนี่
เอ้า
อะไร
เฮ้ย
ว่าแล้วว่าไปอยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย อะไรวะ
ว่าแล้วเออมาเล่นมาเล่นรถเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
มาเล่นหรือเปล่า
เฮ้ย
นะ
เดี๋ยว
มาเล่นหรือเปล่ามาเล่นหรือเปล่าเนี่ย
สุดตกใจนึกว่าใครบีบแต่นักเลงมาจากไหนวะ
อ้าวตอนนี้ก็
อ๋อ มาไม่ไม่ไม่นี่
นักกับตันกับ
มาเยี่ยมเราค่อยกลับกลับอีก
พี่ปอนพี่ก้าวพี่ไอซ์
รู้ได้ไงอ่ะ
หรือเปล่า
งงมาก
อ๋อเออมาเยี่ยมเออมาเยี่ยมเราก็
เมื่อวานพี่แดงยังดูดูคลิปอยู่
นี่นะ
เมื่อวานยัง
เลย ดูทั้งวัน
ทำไมหน้าทำไมหน้าตาแบบอึ้งมากเลยอ่ะ
งง
อ่า
ใครบีบแต่ไล่เนาะพี่แดง
มาดิ
โอ้โหโอ้ย
สามวันก็ครบแล้วไง
จะกลับกลับมาใหม่กลับมาแล้วก็ไปไปให้ไปไปใหม่ใช่ไหม
เฮ้ย ยังไง
ใช
หรือเปล่า
เนี่ย
่
โอ้ โอเค มาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยมไปหงแล้วไปเยี่ยมเราเดี๋ยวเดี๋ยวมาไป
นี่ เมื่อคืนเชื่อไหม ผม
เออ
ผมส่งไปในไลน์กลุ่มว่า
ว่า
พรุ่งนี้ไม่ต้องเตรียมกับข้าวมานะ
แล้วว่าค่อยกลับมาเพราะอะไร
เออ เอาอะไร
พรุ่งนี้ไม่ต้องเตรียม
ผมเห็นไลน์ไหนไลน์กลุ่ม
เพราะไลน์
กับข้าว
มาเลย
เดี๋ยว
เพราะไลน์กลุ่ม
ว่าหลายกลุ่มนั่นแหละ
ผมมีไลน์กลุ่มว่ามีเลี้ยงกับข้าว
โอ้
ใช
เลยรีบขับ
อ๋อ
อู้
่
รถมาเลย
ผมผมทักในไลน์กลุ่มว่าพรุ่งนี้
พี่เดนึกว่านักเลงมาจากไหนบีบแต่เมื่อกี้นี่
ไม่เสียว่า
พรุ่งนี้ไม่ต้องห่อกับข้าวมานะมีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงกับข้าวห้าร้อยบาท
ไหน ไหน ไปกลับไปการสินอยู่ไปไปอยู่
กลับมากินก่อน
ผมผมก็เห็นเขาว่า เดี๋ยวกลับไปกิน
เออ
พวกนี้
ใช่เดี๋ยวมา
อ๋อ โอเคโอเค
คือไม่ได้คิดว่าจะกลับมาจริง
กินข้าวก่อน
เดี๋ยว
เหรอ
ก็เห็นอยู่ตรงโน้น
โอ
อันก็พี่เด
เออ
้
ดูคลิปพวกหนูทั้งวันเมื่อวานนี่ อันนี้กลับมาจริงกลับมากินจริง
ผมว่าทำไมพี่ผมขึ้น
เออ
ลา
เลย
ดูทั้งวิว
เฮ้ย
ว่าแล้วว่ะ
วิวขึ้นอะไร พี่เดดูไลฟ์สดหนู
เมื่อกี้
คนดูแปดคนเก้าคน
อย่า คุณจะเอาอะไรมาล่อเราก็ได้ แต่ถ้าเอาของกินมาล่อเรามาจริง
โอ้โห
เฮ้ย
อ่า
โอ้โหไป
อะไรวะงงมากเลย
เอาพูดความจริงเนี่ยความจริงคืออะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย
เอาก็กลับมากินจริง
เออกลับมาเลยหรือเปล่าหรือว่ากลับชั่วคราว
สุดตกใจนะ
ๆฮะ
กลับมาเลยหรือเปล่า
ไม่บอก
เออโอเค
อ่าแล้วเรา
เซอร์ไพรส์
ดูดูดูอยู่ดูดูอยู่
อะไรวะงงมากเลย
ว่าแล้วว่ะ
เห็นลงในกลุ่มมันน่าจะแบบว่า
เออ
อลังการนะก็เลยกลับมาก่อน
เอ อ
เมื่อคืนผมจำได้ว่ามีน้องไอซ์แล้วก็น้องปอน
อ๋อเฮ้ย
บอกว่ามี
ถาวรถาวรถาวรแล้วถาวรแล้ว
มีข่าวดีเหรอ
ถาวรแล้วถาวร
ฮ่ามากินข้าวก่อน
เออถาวรถาวรโอเค
มี มีผู้ใหญ่ใจดีมอบค่ากับข้าวให้ห้าร้อยบาทเฮ้ย
อ่า คนนี้กำลังหาคนกระบอกอยู่นี่
ใช่
ไม่ต้องห่อกับข้าวมานะ
ใช
เออ
ไอ้สองค่นนี้เข้าไปตอบเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะเขาอยู่ตรงโน้นไง
เออ
ใช่ไหม
น่าจะ
เมื่อเช้าว่าจะ
ก็น่าจะ
ว่าจะพิมพ์ว่ากุสุมานก็แค่ปากซอยอ่
เออ
ลา
เออ
า แต่กลัวเดาได้นะ ก็เลย
เออ
เขาโผล่มา
ไม่ไกล
ลา
เออเออ
ขับรถแป๊บเดียว
เออมันไม่บอกไม่กระซิบบอกกันเลย
เอามามาเดี๋ยวเอา มาร่วมงานต่อมาลุยต่อนะ
เออ
สุดตกใจจริงๆไม่ได้นึกว่าพวกหนูได้
กระบอกคนนี้เลย
เอาล่ะ
บีบแต่เมื่อกี้นี่
เออ
ก็คือ
ใช่ไม่รู้วัยรุ่นที่ไหนนะเมื่อกี้
ก็
อ่ะเอา
นี่
ก็คือ
อ่ะ
ทีมงานเราก็มากันนะครับ ก็ทำงานต่อดีกว่า
แล้วก็สมให้มัน
เอาเมื่อวานนี่ก็ดูคลิปดูไลฟ์สดพวกหนูเนาะ
มันนี่สมมันแบบ ที่หน่อย
ดูทั้งวัน
มันไม่มีน้ำอ่ะ
นั่นน่าสนิท
ไม่ได้บอกนะ
เห็นหรือเปล่าเลขเด็ดอะ
เห็น
เออ
เห็นซื้อเปล่า
หืม
รีบซื้อนะบางบางคนเขาอัดเป็นแสน
ซื้อ แปดหนึ่งศูนย์ก็มีห้าเก้าเก้าห้าก็มี
อ่ะ
โอเค
ลอตเตอรี่
อ่ะ
สองสามร้อยใบก็มี
อ่ะไป
พี่เดดูหมด
ตกใจนะท่านผู้ชม
ลงเลขอะไรนะ เอ้ยจำ
เนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
ไอ้นั่นได้เลยนะ
อ่ะ
ทุกคนจะมาโผล่มา
ปิงปอง
ไม่ได้หรอกดูทั้งวัน
นี่
นะฮะ
เทียบเกลือ
วันนี้ยังไม่ได้ดู
ก็ถือโอกาสพอดีเลย
ดูได้นะ
ไปดูวันนี้ก็ลงคลิปอยู่โน่นอยู่
อารมณ์อยู่นะฮะ มีผู้ใหญ่ใจะดีนะ ไม่ออกนามหรือหรือ
เผยเมนูยัง
หรือเราค่อย
ตกใจ
ยังไม่เผย
ทำคลิปอีกทีหนึ่ง
ไม่รู้
เราค่อยทำคลิปก็ได้เนาะ
มันจะลงก็เทเลยดีกว่า
เอาเขารู้แล้ว เจ้าพูดไปหลายรอบแล้วไง
เอาให้มันดูดิ
ว่าจะพูดเมื่อกี้ ใช่
ฝั่งนี้
อาจจะตกใจความแน่นอน
มาฝั่งนี้
เออให้มันทั่วกัน
โอ้
อย่าใช้อย่าเยอะน้ำนะ
เออ
ไม่คิดว่าเจ้าจะโผล่มาได้นี่
เออเดี๋ยวมันมันเออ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 เอาพอกันพอกันเออพอกันเดี๋ยวมันจะเร็ว
เอ้ยเมื่อกี้ที่
โอเคเดี๋ยวมันจะเลวเหรอ
มันจะเร็ว
ว่าวัยรุ่นอะไร
จริง
อะไร
ไม่รู้นะ
ใหญ่เลย
ไม่เกี่ยวกันเลย
มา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 นี่เขาบอกกันเร็วอย่า
ถ้าถ้าส่งบอกว่าของกิน มาเราก็จะกลับมาอีก
แล้ว
โอ้ เมื่อวานผมยังดู
ตกใจนะตกใจนึกใครมา
ดูว่า เอ้ย
ทีมงานเก่ามาแล้ว
ทำหวยเอาไปถ่าย ผมไม่น่าจะมาเร็วขนาดนี้
แบบนี้ผมน่าจะ
คนคนเยอะ
โอ
เออไอ้เราให้เลยบอกคิดถึงพวกเราอย่างหนัก
้ แล้วได้เตรียมข้าวอะไรมาหรือเปล่านี่
เออ
เอาได้บอกไม่ต้องเตรียมไง
เออ
เต็มหมดเลยเนี่ยอ้าว
เออ ดีมากดีมาก
ดีดีอ่ะมามามา
เดี๋ยววันนี้กินเต็มที่
ใช่ก็กลับมากินแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่
ไม่ไม่ได้ก็ไอ้ซื้อครึ่งนึงนะ
อ่ะฮะ
เหลือเงินครึ่งนึงเหลือหมดเลย
เฮ้ย กินให้หมดเลยเราคนเราเยอะ
เออ ไอ้เราเรือสามวันนั่งเงินแล้วมา
กลัวทุกคนกินไม่หมดนะมันซื้อไปเนี่ย
อ่าเก่งลุยลุยจอ
ทันหรอคะ
โอ้ให้ผมตั้งใจ
เออ
เห็น
ขึ้นคลิป
สาว
คลิปเอ็กซันน้อง
นะเมื่อกี้
สาวเยอะเนาะ
คลิปนะพี่เบิง
ได้
ตั้งใจขึ้นคลิปว่าจะถ่าย
ฮะ
อย่างเดียว
ใช่เราเป็นผู้หญิง
เอ่อคุณพ่อเพิ่งมาดูบ้าน
ไม่ได้ดูหมด
บอสสอนเอิร์ธหน่อย
ไม่คอมเมนต์อ่ะ
เอิร์ธ
ฮะ
ถูกปูหน่อย
คอมเมนต์ข้างหน้า
ไม่ใช่โทรศัพท์เก่าแล้วมันคอมเมนต์ไม่ได้
นี่ไงคุณพ่อนี่ช่วยก่อบล็อกนี่ครับผมช่วยก่อครับ
อ่า นี่ ได้
พี่แดง
เออ
เออได้
เดี๋ยวผมเร่งทำวงกบให้ครับ
อืม
พี่ดูหมดแหละ
ก็ผ่านมาผ่านมาดูดูฝีมือเอิร์ธหน่อย
อะไร
อ่าพ่อจับช่วยหน่อย
สุดตกใจ
อ่ะ คุณพ่ออ่ะ
เออให้พ่อช่วยเออ
ต่าง
เออดูตัวอย่างดูตัวอย่างดูตัวอย่าง
หน้าต่างหน้าต่าง
อะไร
หน้าต่างประตูมาจากผู้ใหญ่ใจดีไม่ออกนาม
รูปปูนมือรูปอะไรอย่างอื่นเลย
ใช่
รูปอะไรรูปอะไร
มีอันนี้มาแบบ
เห็นว่าเขาใส่รับเรื่อยๆ เจ้าด่าอะไรด่าโอ้
เออเออเราไม่ละ
มาใบกำกับภาษี
พวกมือใหม่อ่ะ
อันนั้นต้องของเทสน่ะพวกอะไรของเทสอาชีพของเออของอะไรใช่ไหมพ่อทำไมมือมือรูปมือ
เราจะไปลดหย่อน ในบริษัท เราจะลดหย่อนภาษีได้
ไอ้รูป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 ไม่ใช่หรอกมันรูปอย่างอื่นนู่นน่ะนะ
ก็เราจะ
ไม่ใช
เอ่ อ
อ่า
เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โฮมโปรโฮมโปร ดูแบบไม่โอ้คุณพ่อ โอ้ สุดยอดเก่งมากเลย
เออเออ
เออโอ้
เห็นไหม
คุณพ่ออยู่ช่วยเราก็ดีเหมือนกันนะ
เออเออดีดิดีดีเราไม่ได้ทำอะไรเลยดีดิ
เหรอ
ฮะ
เออเออ
ถ้าคุณคุณพ่ออยู่ช่วยผมว่างานบ้านเนี่ยพรุ่งนี้น่าจะเสร็จเลย
อายุเสียที่เราเราจะไม่มีอะไรกินนะ
เหรอ ผมผมดูแล้วนะ
เออ เออ
ถ้าจอบมันเอ็นมากก็เหยียบเหยียบมันกลับคืนหน่อยนะ
ไม่เป็นไรนั่นแหละมันโค้งได้จังหวะพี่นั่นน่ะ
โค้งเกินผมดูแล้ว
เออพ่อก็รู้มันเลย
น่าจะใกล้เที่ยงแล้วแหละหนูว่า
ฮะ
ใกล้เที่ยงยัง
ดูดูพลังดูพลัง
ใกล้ใกล้จะเที่ยงแล้ว
อ่าดูพลังดูพลังคุณพ่อดูพลังดูพลังดูพลัง
โมงครึ่ง โอ้
ของแท้ดูพลัง
เออ
พ่อ
มีเกียงฉากมีเกียงด้วยเกียงใบโพด้วย
เรียงในโพ
เออเกียงในเกียงใบโพพุทธิ
เออ
เออ
เห็นหรือยังน่ะ
เห็นอะไร
ฝีมือคุณพ่อน่ะ
เออโอเคครับคลิปนี้ก็ตกใจ
จ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าก็ได้
นะทีมงานมา
ห้องน้ำ
อ่าที่หน้างานในทีรอครับสวัสดีครับ
ดูแล้ว
เด็กๆโผล่มาแล้วท่านผู้ชมสุดตกใจ เมื่อกี้ผมว่าเกือบแบบถือค้อนไปแบบกะว่าวัยรุ่นมากวนแล้วเมื่อกี้นี่
เหรอ
เออ ว่าจะเอาแล้วเมื่อกี้
เอกกี้ไปตามตามไปอยู่
เหรอ
เอกกี้ไปตามไป
เฮ้ย เดี๋ยวตามไป
พี่เอกรู้ใช่ไหมเนี่ยว่าจะมาเนี่ย
เอ้ย
ไม่ไม่มีใคร
ไม่รู้
ยัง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 
รู้ไม่บอก
ไม่มีใคร
เหรอ
ใครเลย
รู้เลย
ไม่ได้บอกใครเลยเหรอ
ได้ เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวชวน
โอ้เอาละครับคุณพ่อก็แบบเก่งนะครับ
เมียพี่เอก
ระดับมืออาชีพไม่เหมือนคนนี้นะคนนี้ขี้โม้เนี่ย
ถ้าถ้าเขาคอมเมนต์มาผมกลับไปพิมพ์ มันต้องใช่เลย
เออ คีเมนต์
แล้ว
เอาล่ะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ
แล้ว